เอาละ เอาละ เอาละ
อีหยังเกาะอีหยังเกาะ
มันเอาเบิดง่ายเลย
ยังเกาะ ช็อกโกแลต
เอา
ถ้ารถไอ้ต้นผู้เดียว
อืม
สวดตาไปแล้ว
นะกันจะบ่ว่ารถแม่ก็ว่างได้ลูก
โอ้ยจะมันว่างครับ
ว่างอยู่เนี่ยล่ะเก็บของลงเลยล่ะ อีหลี
นี่
ขอบคุณครับ Happy birthday to you To me. Happy birthday to me.
มันจะได้แต่ปล่อยของผู้หญิงตัวเล็กๆ จังไหนจังไหนผู้หญิงตัวเล็กๆ สอบเขาสอบ
จะอีหยังเว้ย
อ้าว ยืนสาบลาบอยู่ อย่ามาถามหาน้ำใจนี่กูเด้อ
ผู้ใดล่ะ
สั่งมันอะไรบ่นี่สิ
เออ
เออ
มันเย็นหรือมันเจี๊ยบ
มันเย็น
คือสิหักแหละ
ไป
หักอะไร บ่ต้องใส่ฟิลเตอร์อัน
แม่น
ตุ้ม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 หลาย
มันบ่แม่นฟิลเตอร์ อันนี้มันของแท้ นี่ล่ะของแท้ นี่ล่ะของแท้
มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ มึงละของแท้
เออ
ของแท้
เออ
มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ กูละของแท้
ไม่อยากโดน อิหยัง
อย่าโดนอย่างอื่นแทน ได้ไหม
ได้ไหม
เออ
อืม
เมาเหล้าให้ 15 มันถึงจังหวะพอดี
โอ้ยเนาะ
กูถ่ายไปไปไป 15 ใส่กูไป สตาร์ทเลย
ตัวแพนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน
เอาขี้ เอาขี้หลาเด้อ
โอ้ย จูนเนอร์ก่อน
โอ้ย สิไม่เข่ง เข่งอยู่สิบ่ได้ลองจักเทื่อล่ะ
เอาก็ต้องจูนเนอร์ก่อนละเนาะ
เข่งสายกีตาร์นี่นั่นแหละ มันดัง
เอา
สามชาเด้อ
อ้าว
One two three ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยาม บอกคนละทั้งบ้าน เอางานละบางหน้าแม่นบ่ เยอะเยอะ หรือเอา ยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแม่นอาย ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ ถ้าใจบ่เผลอไปต่อ พักใจให้พอ บอกใจว่าแค่มาเจอ บ่แม่นบ่ฮัก แต่ปากบ่ได้ดอกหนุ่มเมียเพ้อ ให้ฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน
เอาลงซ่าลงซ่า ให้ว้าว
กลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
ลากไหมลากไหมลากยาวๆเดี๋ยวคน เดี๋ยวคน ลงแบบที่กาสวรรค์แหม่
ทางบ้าน เอาไหม
นี่คือมีแกงพี่ป้าเห็น
เป็น แม่เอามาลองซอยกัน
เออ ลากไหมลากจบไหม
ให้ฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
ตลกใจ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดี
คุณสิมาบอกกันไหมเนี่ย
เอา
คุณจะมาติดยังไงคุณจะอยู่
อย่าเล่นเพลงนี้สิ
ต้องแล้วสิโหลดแล้ว
อย่าเล่นเพลงนี้สิ
เจอกันค่ะพี่น้อง
ฮะ
มันสิให้
มันมีคำว่าแสง
เอา
แสงตะเวนจ้า
เอาแบบสามช่ามันค่อยบ่ติด
ฮะ
แสงตะเวน
มาแต่บอกลาฮักกัน
บอกลาฮัก และจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ตัวแพนมาจังได๋ ได้ทุกวัน โอ้ย เข่งแล้วรถสายน่ะ
เข่งแล้ว
มากดไปใส่ฟุกสวยดอก
ห่วย เอาละ
<laughs>
ครับผม หอมปากหอมคอครับพ่อพี่น้อง
โอ้ย ย่างมาพ้อเงิน 10 บาท ขอให้เปิดไฟ แม่ขี้มาปลอดภัยหรือเปล่า
อ๋อ นี่บอกผู้ให้อันมาไล่อันนี้
อันผู้ให้นักกิน รอคลิปจะเข้าก่อน เอามันเข็มขัดเลย
ตอนนี้แคบขัด
แค่เข็มขัดเราโหลดมาไว้นั่นแล้วมันคือหามันย่ำสิอัพมันคลิปมันบ่ขึ้นไหม
ตัวตอนนี้ใส่บ่
แล้วก็ได้เข็มขัดนั่นล่ะ
แน่
ก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเลยก็บ่ได้ต่อ
ต้องไปเปิด อันนี้มั้ง โอ้ยแกะก่อน
แกะเพลง
แกะสติกเกอร์ออกจากหน้านี่ คือแม่นอึดแนวดิ
ว่ามันคือส่งบ่ได้วะเน็ตเบิดละตินี่
ส่งหยัง
โอ้เน็ตเบิด
เธอสิส่งให้ไผ
บ่มันเล่นเน็ตบ่ได้เนี่ย เปิดมือเอาเปิดมือเครื่องบินก่อน
ปวดมืด
มองมันเดี๋ยวนี้เลย
เว้ย
โอ้ย
หลาย เราบ่สงสาร พี่บายชอดอกไม้มั้ย ดูที่ห้องไปเก็บไปถึง
ร้านมันนี่ไอบักคัก อันฝุ่นอยู่หน้าเวทีไหมไอตาสวดอยู่
ไม่ห่านทั้งเป็นทั้งสูบยาขวดกระบอกแม่งทำไมซะ
ว่างเลย
คิ้วยาสูบฟังสิ โอ้ยคิ้วยาสูบฟัง
โอ้ใช่ไหมเลยวะ
แม่นบ่ได้ว่าเพิ่นเด้อันหันขึ้นมาหาอันหันหลังมาทางเวทีก็เลยว่าโอ้ยคิ้วยาสูบ
บ่
มันร้องเพลงบ่ได้มันใจสิขาดไหมคักก็ฝุ่นเหมือนนี่ควรยาสูบ
ตอนมันแสบคอเด้คนไอนะถือยาสูบนะโอ้